คือส่วนตัวผมชอบชอบละครเรื่องนี้มากชอบละครเรื่องนี้มากเพราะว่าเป็นละครที่ เอ่อ ผมว่าแปลกจากตอนนี้ที่พวกเรามีกันอยู่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ coming of age ครับคือมันเป็นเรื่องราวของ เอ่อ
ย้อน
การเติบโต
ช่วงวัยนะ
ของ ของตัวละครแล้วก็การเติบโตของความสัมพันธ์คือตัวละครมันพัวพันกันทุกตัวเลยครับ คือคือมันแบบคือมันนัวกันเลยครับมันแบบมันพัวพันกันเยอะมากแต่ว่าผมว่าหลักๆเกณฑ์แกนแกนหลักๆของมันมันมันคือเรื่องของความสัมพันธ์ ที่ที่การการเป็นเพื่อนแล้วก็การโตมาด้วยกัน ซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่เด็กยันโตเลยครับคือเรื่องนี้มันมันมีแบบที่สุดในชีวิตเนี้ยที่ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วผมก็เพิ่งมาได้รู้เรื่องแล้วก็แบบโอ้โหขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
อ๋อแสดงว่าตัดสินใจรับไปแล้ว
ใช่คือตอนนั้นก็แบบอ๋อครับครับได้ครับคือตอนนั้นแม่เขาบอกมาไงพี่แอนเขาบอกแม่แม่เขาบอกว่าโอ้ได้ครับได้ครับแต่เขาไม่ยอมบอกเรื่องเลยนะจน
อ๋อเป็นเด็กน้อยก็รับไป
เออ
แบบวันจะทำงานนะแล้วเขาก็มาเล่าเรื่องให้ฟังหมดเลย
แสดงว่ามัน
แล้วก็แบบโอ้โห
มันเยอะมากเลยเหรอ
ตะวัน มา
ตะวันไปกับเรานะ เราไม่อยากเสแสร้งเป็นเพื่อนเป็นพี่กับตะวันต่อไปแล้ว
มีความติดในใจไหมว่าอันนี้มันอืมเอ๊ะหรือว่ายังไง
ไม่น่าเลย
คือตอนนั้นผมก็อ่านแบบขนาดนั้นเลยครับ
เออ
แบบอย่างนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือความแบบความแปลกใหม่แล้วความแบบความพิสดารของมันอะเราก็รู้สึกว่ามันก็โอเคแหละมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าพออ่านบทแล้วอะคือมันคือมันเข้าใจได้สมเหตุสมผลแล้วก็ผมรู้สึกว่า
ปอย
มัน มันน่าจะมันอะคือมันน่าจะมันมากแบบคือมันมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ จากคมชัดลึกออนไลน์ด้วยนะคะ